นะคะ อ่ะเริ่มเลย
เริ่มเลย
วันนี้ได้มาร่วมงานยังไงบ้างวันนี้มาเดินพรมแดงด้วย
ก็ดีใจมากครับที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในการเปิด Idea Live Hall ครับผม แล้วก็ได้เข้าไป sound check ก่อนด้วยแล้วก็เห็นว่าแบบสถานที่แบบว่าน่าจัดคอนเสิร์ตมากๆจริงๆ แล้วก็ ตื่นเต้นมากๆครับที่ได้ร่วมงานด้วย
พอเข้าไปเป็นไงคะบรรยากาศในยิ่งใหญ่ไหม
โอ้โหสุดใหญ่มาก จุคนได้เยอะมากแล้วก็แบบพวก sound อะไรต่างๆดีหมดเลย
แสดงว่าเหมาะกับพวกเราใช่ไหมที่จะมาจัดคอนเสิร์ตเดี่ยวที่นี่
อุ้ย ของแฟนคลับจะพอไหมอ่ะ
KRITTIN รู้สึกKRITTIN โอเคไหมกับการคอนเสิร์ต
ไอ้นะครับ
ที่เรานะคอนเสิร์ต
จะจุคนพอไหมครับเนี่ย โอ้ย
หรือว่าจะเพิ่มรอบ
เริ่มรอบสัก10 วัน ว่าครับ
แฟนคลับจะพอไหม
แฟนคลับจะเต็มพอไหมก่อน
เห็นว่าวันนี้ก็มีเตรียมโชว์ด้วยเพราะมาโชว์บน stage ที่นี่
ใช่ครับ
ครับผม
ไงเตรียมความพิเศษอะไรบ้าง
ก็คงเป็นเรื่องของการใกล้ชิดกันการแบบปรับ blocking ให้เข้ากับเวทีในวันนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
โชว์มันต้องว้าวแน่นอนเลยใช่ไหมเพราะเธอสร้างตำนานไว้ในหลาย ๆ พื้นที่
หวังว่าครับอย่าคาดหวังมาก
ครับอย่าคาดหวัง
แต่ว่าพูดจะไม่ทราบแต่ว่าจะทำให้เต็มที่ครับจะทำให้เต็มที่แล้วก็แบบว่าจะใกล้ชิดกับทุกคนได้มากที่สุดครับ
ครับ
เพราะลายเต้นพวกเธอใหญ่นะเวทีโอเคเนาะ
โอเคครับโอ้โหใหญ่มากเวทีครับ
เวทีใหญ่กว่าลายเต้นพวกผมเยอะเลยครับ
ครับ
จริงครับ
จริงๆปักกี้เราคาดหวังได้ไหม
ครับ
คาดหวังกับการเต้นวันนี้เราได้ไหม
โอ้พี่ ก็ คาดหวังได้อย่างพอเหมาะพอควรครับเพราะว่าเราก็ทำเต็มที่กันทุกเวทีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็หวังว่าจะได้สนุกกับทุกคนละกันวันนี้ครับ
แล้วในวันนี้จะไปตามสูตรที่ใส่ครับ
ครับอ๋อแสดงว่า
ครับ
อุ้ยที่บอกตามสูตรนี่คือสีมันบ่งบอกถึงความ
ความ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับต้องรอติดตามครับ
กำกวมมาก
อันนี้กับปาล์มบ้างอันนี้กับปาล์มบ้าง
ครับผมก็จริงๆเราก็เต็มที่แหละครับผมวันนี้เราก็เต็มที่ครับ
เต็มที่แล้วก็เต็มที่ครับ
นี่ก็เต็มที่เหมือนกัน
ครับผมเห็นแล้วครับ
ตามแล้วครับ
ตื่นเต้นมากครับเพราะว่าเวทีใหญ่มากครับตอนที่ขึ้นไป sound check หรือว่าไปบล็อกเวทีแล้วก็มันมีแคทวอล์กด้วยครับรู้สึกว่า นี่แหละน่าจะคอนเสิร์ต อะไรครับ
ที่ข้างหลังบอกว่าเฉลยได้หรอ
เฉลย อ๋อ
อุ้ยตายแล้ว
คืออะไรอ่ะ
ไม่มีแคทวอล์กครับเป็นเวทีลอย
ผมพูดเล่นครับ
แล้ววันนี้จะมีโอกาสได้ฟังซิงเกิลใหม่ไหมคะ
ยังครับ
ยังครับผม
ปล่อยไปคือน้ำจิ้ม
ใช่ครับ
รอวันที่8 เดือน
ใช่
เป็นยังไงคะ
ไม่งั้นพี่ให้แต่ละคน spoil ว่าความพิเศษมันเป็นยังไงบ้าง
อ่านไล่เลย
KRITTIN สุดท้ายดีกว่าเพราะว่า
เอาไม่คาดหวังก่อน
8 เดือน 10เราจะได้พบอะไรบ้าง
8 เดือน 10ผมว่ามันยิ่งใหญ่มากแล้วก็คิดว่าน่าจะแบบสะใจเต็มอิ่มครับผมแน่นอนครับ
ครับคนจะได้รู้ว่ามันม่วงคืออะไรนะครับเดี๋ยวรอดูใน MV นะครับ
ถ้าเกิดว่าเห็นปาล์มถอดเสื้อใน prologue เมื่อวานคิดว่าเยอะแล้ว ใน MV เยอะกว่าครับ
เราก็บอกเขาเลยบอกเขาเลย
รอเล่นยังไม่ได้ดูพูดลอยๆพูดลอยๆยังไม่ได้ดูเหมือนกันยังไม่ได้ดูยังไม่ได้ดู
ครับก็เมื่อวานปล่อย prologue ไปอะไรเงี้ยเห็นหลาย ๆ คนบอกว่า อุ้ยกรีดสลบตายแล้วตายเลยอะไรเงี้ยผมจะบอกว่าอย่าเพิ่งตายนะครับตื่นมาดู MV วันที่ 8 ก่อนครับเพราะว่าอันนี้ยังไม่สามารถทำให้คุณตายได้แน่นอน
ที่มันจะเห็นเยอะกว่าในภาพนิ่งที่ปล่อยมาเมื่อวานไหม
อะไรนะครับ
มันจะเยอะกว่าไหม
วันนี้
แค่หรือมันต้องแบบไม่ต้องมีเลยเสื้อคลุม
ไม่รู้เหมือนกันครับพี่ไม่แน่ใจ
ผมว่ารูป KV ที่เพิ่งปล่อยรูป KV ที่เพิ่งปล่อย6 โมงของปักกี้ก็แรงอยู่นะ ให้พี่เขาดูหันไปพี่เขาดู
หลายคนคาดหวังว่าใน MV ตัวจริงมันจะต้องไม่มีเสื้อคลุม
อันนี้อยากดูอะไรมากกว่า
ยังมีอยู่ครับ
มันจะการแชร์ตรงกลางครับ
เอา
เคเองครับเคเราไม่ยุ่งนะ
ลงยูทูบไม่มีกางเกง
โฟกัสที่
MV ด้วย
เราเป็นศิลปินนะครับ
คือเราเราทำอาชีพในการเป็นศิลปินร้องและเต้นครับ เพลงค่อนข้างเท่เซ็กซี่
ไม่ได้มีแค่ภาพเขามีเพลงด้วย
แล้วของKRITTINเป็นไงบ้างกับภาพที่ปล่อยมา
ภาพของวันไหนครับวันนี้เหรอ
ภาพเนี่ยสกาของเรา
เนี่ย
อ๋อ ผมว่าก็ปกติชีวิตจริงผมก็ใส่อย่างนี้ครับ
แต่ว่าวันนี้ไม่ได้ปกติ
อะไรนะครับ
วันนี้ไม่ปกติเพราะมีติดคอ
ปกติเพราะว่าจริงๆแล้วแต่จริงๆแล้วอ่ะใน MV ผมไม่เคยโชว์รอยสักมาก่อน อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เราได้โชว์อะไรครับแล้วก็อยากจะบอกว่ารอติดตามเพราะว่าใน MV อ่ะมันมีเนื้อเรื่อง เยอะมากๆแต่ละคนก็จะมีเนื้อเรื่องเป็นของตัวเองแล้วมันก็จะสอดแทรกอะไรบางอย่างของแบบ
ไปลุ้นเอานะครับ
ครับผม
KRITTINดูหน้า
ลึกซึ้ง
ครับมาก
ครับผมแล้วก็
รอติดตามครับ
รอติดตามความรุนแรงได้เลย
เพลงมันจะเป็นแบบมีเดียมเร็วเต้นหรือว่ายังไง
โอ้ย
มีอารมณ์หลายอันอารมณ์
จริงๆเรามีปล่อยท่อนสั้นๆออกมาแล้วในพอดแคสต์ PERSES _Official ครับผมก็จริงๆเป็นเพลงอะคูสติกช้าๆครับ
ครับอาจจะดีดอูคูเลเล่ เป็นอูคูเลเล่ครับ
มันไม่ได้จะช้านะ
พี่อาจจะข้ามไม่ถึงไง
แต่ภาพที่ออกมา
แต่ว่าชุดนี้ก็ไม่น่าจะเหมาะกับเพลงนี้นะ
ครับ
มันกดดันไหมด้วยความที่ไม่ได้ปล่อยซิงเกิลเดี่ยวมานาน
มาก
จริงๆตอนแรกกดดัน ไม่ได้กดเขาเรียกว่าความคาดหวังละกันแบบว่าเราก็คาดหวังกับผลงานของตัวเองเหมือนกันแบบเอ้ยเราหายไปนานคนก็น่าจะคาดหวังกับเอ้ยหายไปนานกลับมามันก็ต้องเวอร์หน่อยแหละอะไรอย่างเงี้ยก็เลยโอเคเราก็ทำให้สมกับความคาดหวังของทุกคนครับเพราะว่าเราหายไปนานจริงๆแล้วก็ ให้สมกับการรอคอยของทุกคน
กลับมาครั้งนี้เหมือนเดบิวต์ใหม่อีกรอบนึง
จริง
เปลี่ยนภาพเลย
เพิ่งจะครบรอบ2 ขวบไป
ครับ
ผม
ที่เดบิวต์มาเป็นไงบ้างคะ2 ปีที่ผ่านมา
ฝั่งนู้นว่าไงบ้างไหม
พี่เนพี่จังเอ้ยไม่ใช่พี่ปาพูดแล้ว
2 ปีที่ผ่านมาเป็นไงบ้างคะ
พี่เปพี่นาม
ใครพูดก่อน
พี่เปพี่นามเลย
2 ปีที่ผ่านมา รู้สึกว่าโตขึ้นเยอะมากเลยครับทั้งแบบการใช้ชีวิตหรือว่าการเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นครับสำหรับผมนะครับผมรู้สึกว่า ได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างมากครับทั้งแบบการใช้ชีวิตหรือว่าการจัดสรรเวลาครับเพราะผมต้องเรียนด้วยครับก็รู้สึกว่า ตัวเองเก่งขึ้นครับ
คนอื่นเหรอคะ
เนี่ยครับอ่ะเนี่ยครับ
ครับผมก็จริงๆแบบ2 ปีก็รู้สึกว่าได้ ประสบการณ์ใหม่ๆเยอะเหมือนกันแบบว่าได้ทั้งแบบไปต่างประเทศไปนู่นไปนี่ไปโชว์นู่นโชว์สงกรานต์เล่นน้ำบนเวทีอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นช่วงชีวิตที่ดีช่วงหนึ่งเลยครับมีอะไรน่าจดจำเยอะแยะหมดเลยครับใช่
2 ปีอัลบั้มที่สองเนอะ
อะไรนะครับ
2 ปีอัลบั้มไปไหนติน
อ๋อครับผมตอนแล้วครับสวัสดีครับ
2 ปีครับ2 ปี
อ๋อ2 ปี
ปี
2 ปีก็ เรียกว่าเป็น เรียกว่ามี magic moment เกิดขึ้นเยอะมากในช่วง 2 ปีนี้ครับผมที่ได้แบบว่าได้ลองอะไรใหม่ๆ แล้วก็ได้เจอกับ PERSES ทุกคนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ รู้สึกว่าเราค้นพบตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆ ทุกครั้งที่ได้ออกมาทำสิ่งที่เรารักครับ
ใช่ครับ2 ปีสำหรับผมก็ผ่านไปเร็วแต่มีอะไรทำเยอะมากเลยครับแบบว่า ผ่านไปรู้สึกว่า 1 ปีแบบเหมือนเพิ่งไปเขาน์ดาวน์มาอยู่เลย แต่ว่าตอนนี้คือแบบจะเดือน 10 แล้วอะไรเงี้ยวันนี้วันสุดท้ายของเดือน 9 แล้วด้วย
จะฮาโลวีนอีกแล้ว
ใช่จะฮาโลวีนอีกรอบนึงแล้วก็ แต่ว่า หลาย ๆ อย่างที่แบบสอนเรามาตลอดทั้ง 2 ปีนี้ก็ทำให้เราแบบว่าได้เรียนรู้ว่าเออชีวิตการทำงานจริง ๆ แล้วมันจะต้องเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยก็ทำให้เราแบบได้มีความรับผิดชอบมากขึ้น ได้เจอกับผู้คนเยอะมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็ได้เจอกับ PERSES ที่ค่อย ๆ เพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อย ๆ แล้วก็หวังว่าในอนาคต แบบปีที่ 3 ปีที่ 4 ปีที่ 5 6 7 8 9 10 อย่างเงี้ยจะมี PERSES แบบเยอะ ๆ ล้นโลกเลยครับ
โอ้ โลกครับผม ก็2 ปีที่ผ่านมาก็ทำให้เราแบบว่าได้ประสบการณ์ในวงการเนี้ยมากขึ้น แล้วก็ได้เจอผู้คนเยอะแยะมากมาย แล้วก็แบบได้เจอแฟนคลับที่เริ่มเป็นครอบครัวที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็อยากที่จะเล่นเวทีที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็มีผลงานที่แบบดีมากๆออกมาให้ทุกคนได้ดูเรื่อยๆครับ แล้วก็ได้สนิทกับพี่ๆนักข่าวมากขึ้น เราได้แซวกันยับมากขึ้น เดี๋ยวอาจจะมีการ ทะเลาะเบาะแว้งกันในอนาคต ผ่านกล้อง
ก็เป็น
ได้ออกข่าวแล้ว
เป็นมุมมองเป็นมุมใหม่ๆไง
เออได้ข่าวมาจากไหนนะครับอะไรนะครับ ที่ไหนนะครับ
แต่ประเด็นอยู่ที่ว่าเราพูดเองคนเดียวเลยนะ แล้ววันนี้ทำไมต้องให้ปากี้ไปย้ายไปฝั่งนู้นเพื่ออะไร
อะไรนะครับ
ห้ามหลุด
ใครผมเหรอ
ใช่ไงถือปากี้ต้องไปคุมอยู่ฝั่ง
ไม่เราเป็นสีเสื้อเป็น feel เราเป็น feel สลับกับสีเสื้อเออเราจะเริ่มแนกันวันนี้เลยเหรอครับ
แสดงว่าต้นปีหน้าเราก็พร้อมมีคอนเสิร์ตของพวกเราแล้วใช่ไหม
ว้าย
ถ้าถามความพร้อมแล้ววันนี้
อ่ะอ่ะอ่ะ
เอาให้เพลงมันปล่อยก่อน แล้วว่ากัน
อันนี้แค่แบบสมมติไงแบบว่าความพร้อมของเราไม่ได้หมายถึงว่า
สมมติต้นปีถ้าต้องมีเราคิดว่าเราพวกเราห้าคนพร้อมแล้วหรือยัง
เฮ้ยถ้าต้นปี ซ้อมไม่ทันแน่เลย
รู้สึกว่า
เดี๋ยวให้เดือนที่3แล้วกันเดือนที่3
อยากได้เวลาอีกประมาณนึงเพราะว่าอยากจะให้โชว์มาดีที่สุดอะไรเงี้ยแล้วก็อยากให้มีเพลงของพวกเราไม่งั้นตอนนี้พี่ถ้าออกไปนี่คือมีแต่เพลงคนอื่นที่เราจะ cover
ไม่เป็นไรเธอร้องเพลง1 2 3เสร็จเธอกลับมา1ต่อ
อ๋ออีกเวอร์ชันหนึ่ง
ได้ใช่
เวใหม่
โอเคอ่ะฝากเพลงหน่อย
8 เดือน 10
ครับผมก็ตอนนี้พวกเรา PERSES นะครับใกล้จะ comeback มากๆแล้วครับผมสำหรับเพลงที่ชื่อว่า Bodyguard นะครับก็ตอนนี้จะมีอะไรปล่อยออกมาให้ทุกคนได้ลุ้นตามไปกับพวกเราตลอดจนกว่าจะถึงวันที่ 8 เลยครับผมก็ฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะครับที่ YouTube ที่ทุกสื่อโซเชียลมีเดียเลยครับ PERSES_official ครับผม
ใช่ครับ
ฝากด้วยครับ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ